สวัสดีค่ะพบกับรีน่าพิรดาวันนี้หนูมาที่เขาใหญ่ค่ะ
เขาใหญ่นะคะ คืนที่2ของเราที่เขาใหญ่รอบนี้นะคะ มาที่ KhaoyaiFantasyResort ค่ะ อันในมือคืออะไรอะคะ
เป็น ใช่ค่ะ
เป็นบัตรเครื่องเล่นค่ะ แล้วก็เป็นคูปองอาหารเช้านะ เราจองห้องสำหรับ 6 ท่านนะ แต่จริงๆเรามาไม่ถึงค่ะ ก็คือพักห้องริมสระน้ำเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง คือลงสระได้เลยเขาบอกนะคะ
เจอจิ้งจกด้วยค่ะ
แล้วก็ห้องนี้มีกี่ห้องนอนคะ
สองห้องนอนค่ะ
ใช่ค่ะ2ห้องนอน3ห้องน้ำเราไปดูห้องกันเลยค่ะไปเราพักห้องสวยด้วย
มีจิ้งจกด้วยค่ะ
ฮะจิงโจ้อุ้ยมากับฝนเลย นี่เราพักห้องนะคะ เป็นห้องเบอร์111ค่ะ อยู่ชั้น1เลย ช่วย
มาถึงจะเป็นห้องน้ำสองห้องนะคะ
ขอดูห้องน้ำหน่อยสิ
ห้องนี้ก็จะเป็นชักโครกนะคะ
<laughs> เป็นห้องน้ำค่ะ อาบน้ำไม่ได้นะ ก็จะเป็นห้องน้ำอย่างเดียว
ห้องนี้ก็จะ เป็นห้องอาบน้ำนะคะ
เปิดให้ดูหน่อยค่ะ ว่าห้องน้ำสวยไหม ว้าว เข้าไปหน่อย เข้าไปหน่อย เข้าไปหน่อยค่ะ ขอเข้าไปหน่อย อ๋อ ห้องนี้ก็จะเป็น shower นะคะ ค่ะ ห้องสวยปะอยากไปดูห้องนอนแล้วอะค่ะ นี่เข้ามานะ ก็เห็นละ เห็นโต๊ะอาหารนะ โอ้โห อาหารเพียบ อาหารเพียบ
นี่ค่ะเป็นโต๊ะอาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็น ห้องนี้นะคะ
อุ้ยน่านอนจังเลยอะคือแบบไม่ต้องกลัวตกเตียงแล้วอะยิ้มหวานค่ะโพท่า อุ้ยมีน้องหมีด้วย ยิ้มหวานค่ะ ค่ะอุ้ยนี่ไง มองเห็นสระน้ำจากในห้องนอนเลยอะ อยากเล่นน้ำแล้วเนาะเดี๋ยวรอฝนหยุดนะ ถ่ายรูปรูปหนึ่งค่ะ1 2 3โอเค บนเตียงบนเตียงบนเตียง กระโดดได้กระโดดได้กระโดดได้จึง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 
ไม่ต้องกลัวตกเลยนะคะ
โพสท่าหนึ่งรูป1 2 3แชะ โพสท่าหนึ่งรูปถ่ายรูป1 2 3แชะ1 2 3แชะ1 2 3แชะ
ก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือออกไปแล้วก็วิ่งไปเล่นน้ำได้เลยนะคะ
โอ้โห สวยอะหันมาถ่ายรูปค่ะโพสท่าเปิดให้ดูหน่อย เปิดให้ดูหน่อย เปิดให้ดูหน่อย
จะ
ค่ะโอ้ถ่ายรูปนิดนึงค่ะ โพสท่า1 2 3อุ้ยสวยอะเอามีโต๊ะอาหารด้านหลังด้วยโพสท่าค่ะ1 2 3 สวยงามอร่ามตา ยิ้มหวาน น่ารัก นี่คือเราสามารถเดินลงสระว่ายน้ำจากห้องเราได้เลยถูกไหม
ก็จะ
ถูกไหมคะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำใหญ่กันค่ะ
แล้วก็มีห้องนอนอีกห้องนึงหรือเปล่าคะใช่ไหม
ห้องนอนเล็กค่ะ
ห้องนอนเล็ก แล้วพี่อลินจะนอนห้องนอนไหน
ห้องนอนใหญ่ค่ะเพราะกลัว
หรอ เพราะว่ากระโดดเตียงได้ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กกันนะคะ
เพราะว่าซุกซนได้
ห้องนอนเล็กสงสัยจะเป็นป๊าป๊า
แล้วก็นี่นะคะ
<laughs> อุ้ย นี่มันห้องนอนเหรอ
ห้องน้ำ
อ๋อ ห้องน้ำโพสท่าค่ะ
ก็คือจะ ใหญ่มากๆอาบได้ประมาณ5คน
โอ้โห
อยู่ได้ตรงนี้ก็คือ
shower ตรงนี้ใหญ่มาก
อยู่ได้5คน
อุ้ย คนนี้มาครับ เย่เย่โอ้เย่เย่โอ้โห เป็นไงล่ะท่าเขา ไปดูห้องนอนเล็กค่ะ ไปดูห้องนอนเล็ก ห้องนอนเล็กค่ะ อ้าว พี่หน่อย <laughs> ไปถ่ายรูปกับป๊าเร็ว ถ่ายรูปคู่กับป๊าเร็ว
นี่ค่ะห้องน้ำเล็ก
โอ้โห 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 ไปโอเค เราก็รีวิวห้องเสร็จแล้ว ตอนนี้เราไปกินส้มตำไก่ย่างกันเถอะ แล้วเดี๋ยว โอ้โห เสียงละล้านหัวเราะ เสียงละล้านหัวเราะอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราตามหาเสียงเด็กๆก่อน โอ้โห ไปอยู่ตรงนั้นแล้วเหรอ มาม่าไปด้วยสิ มาม่าไปด้วย อุ้ย ใครมาถอดหางนางเงือกไว้ตรงนี้เนี่ย โอ้โห มีไดโนเสาร์เยอะเลย น้องลาน พี่ลินทำมายิ้มกับน้องหน่อยค่ะ เออ เดี๋ยวเขาโวยนะ โอ้โห เก้าอี้หลากสีเลย ตรงนี้นะคะก็เป็นห้องเรา111นี่ค่ะ ไดโนเสาร์เพิ่มอีก1ตัว เอาไหมคะ ใครเอาไดโนเสาร์1ตัวบ้าง นี่ค่ะ ไดโนเสาร์1ตัว เอาไปเลย ขอ มาเก็บว่ายน้ำมาเก็บเร็ว โอ้โห มาเก็บไดโนเสาร์ เก่งจังเลยค่ะ โอ้โห เก่งจังเลย เอาอีกไหมเอาอีกไหมเดี๋ยวแม่ไปเอามาเพิ่มนะ เก่งจังเลยครับ จื้อ เป็นสระน้ำวน เราก็มีสไลเดอร์ด้วย
ได้เหรอ
โอ้โห เก่งอ่ะ เก่งจังเลยครับ โอ้โห นางเงือกของเรา นางเงือกของเรา
นางเงือกที่เป็นร่างมีขานะคะ
ถอดหางไปแล้วเหรอคะ หนูถอดหางไปแล้วใช่ไหม
นางเงือกที่เป็นร่างมีขา
โอ้โห นางเงือกถอดหางแล้วค่ะ เป็นบิกินี่
มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ไปว่ายน้ำไปเลย โอ้โห โอ้โห ไดโนเสาร์เพิ่ม โอ้โห โอ้โห ไหนให้น้องอลันเก็บบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะว่ายน้ำไปข้างหน้าดีไหมพี่หน่อยแล้ววนมาชมวิวรอบๆป่ะ ไปกันเลยฮะเอาไดโนเสาร์ไปด้วย เจ๊เดี๋ยวเราเอาไดโนเสาร์ไปชมวิวรอบๆกันดีกว่าแม่อยากรู้ว่ารอบๆเนี่ยสระน้ำมันจะแบบกว้างแค่ไหนเนาะเราไปดูกันป่ะเราไปวนกัน พาไดโนเสาร์ไปว่ายน้ำ ไปเลยพาไดโนเสาร์ไปว่ายน้ำเลย ไปเลยพาไดโนเสาร์ไปว่ายน้ำเร็วเร็วมานี่เร็ว มาเร็วเจ๊พาไดโนเสาร์ไปว่ายน้ำกัน มาเลยโอ้โห โอ้โห วีวอวีวอ <laughs> วีวอเจ๊แบ่งให้พี่หน่อยถือบางลูก
คุณเก็บหมดเลยเหรอ ให้ละล้านเล่นดิ มาเร็ว
มาเร็วมาเร็วว่ายมา เร็วเร็วเร็ว
มันเต็มมือแล้วไม่เก็บ
เต็มมือเต็มมือเร็วเยอะไปป่ะเจ๊พี่หน่อยเยอะไปป่ะ
ไม่เป็นไรแล้ว
มาเร็วว่ายมาเร็ว เราไปดูข้างหน้ากันนะคะ ก็จะมีหลายแบบมีห้องบนตึกด้วย เรียกแล้วเรียกแล้ว เรียกแล้ว เรียกแล้วไม่มีใครพาผมไปด้วยหรอครับ ไปเร็วไปเร็วโกโก้ดันตูดหน่อย ใส่ทานหน่อยใส่ทานหน่อย ไปข้างหน้าเร็วไปข้างหน้าเร็ว โกโก้ไปข้างหน้าโกโก้อ๋อเขาจะมาเก็บไดโนเสาร์ตรงนี้มาเลย เก็บ เย่ เก่งเก่งครับเขาต้องแบบว่าเลี้ยงไดโนเสาร์ไปเรื่อยตอนแรกอยู่ตรงนู้นนะ อยู่ตรงนู้นนะตรงห้องเราตรงนู้นนะที่แบบปายืนนะ อ๋อเขาต้องเก็บไดโนเสาร์มา โกโก้โกโก้ก่อนโกโก้ โอ้โหว่ายน้ำเก่งจังเลยครับ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้โหไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
เร็วเร็วเร็ว พี่ดูวีโอ้โห
โอ้โหท่องภาษาอังกฤษไปด้วย
ร้านเดี๋ยวนี้น้ำจะ
A B เย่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  โอ้โหเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยเนาะพี่หน่อยเนาะ เย้ โอ้โห one two three
อ้าวน้องไม่มีใครอยู่กับน้อง
10 เย้โอ้โห 1 ถึง 10 ด้วย Very good good job go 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 go
อ้าวไม่มีใครอยู่กับน้องอ่ะ
ก็เรียงไปเรื่อยเอาพี่หน่อยไปเรียงรอเลยนะเราจะไปไม่งั้นเราไม่วนมาห้องเรานะเพราะสระน้ำวนไม่ถึงสักทีนะ <laughs> เรียงไปเรื่อยเลยนะ one two
เอาน้องไปด้วยเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
very good very good very good พี่ลินลินอยากเล่นสไลเดอร์เดี๋ยววนมาเล่นค่ะ ไป go go พี่หน่อยมาแล้ว go go แล้ว <laughs> เอาพี่หน่อยหลอก เดี๋ยวคราวหน้าลงพร้อมกันนะหลบพี่หน่อยก่อนเร็ว หลบเร็ว เฮ้ยสระเด็กน่าเล่นน่ะตรงนู้นน่ะ ตะลันไปกับป๊าป๊าแล้วไปวนอยู่ตรงไหนละ โน่นวนอยู่ตรงโน้น โอ้โห <laughs> แต่ มาม่ามาแล้ว พี่ลินลงสไลเดอร์ให้มาม่าดูแล้วพี่ลิน นี่พี่ลินจะเล่นสไลเดอร์น้องรันอยู่ตรงนี้น้องรันอยู่ตรงนี้กับป๊าเดี๋ยวดูพี่ลินเล่นสไลเดอร์ก่อนพี่ลินเล่นสไลเดอร์ให้มารอบนึง โอ้โหโอ้โหระวังลื่นลูก ผอมแห้งแรงน้อยวะเนี่ย คนเดียวก่อนแม่ถ่ายคลิปเร็วโพสท่า1 2 3อ้าวมา ไปเลย ปุ๊บ โอ้โห
โอ๊ยเจ็บ
เจ็บตูด ไปตามน้องไปเร็ว ไปหาน้องรันกัน
ข้อศอกหนูเจ็บ
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเล่นไหม
ไปเดี๋ยวมาเล่นไปถ่ายคู่น้องก่อน ระวังลื่นนะคะ ป๊าป๊าโอ้ตรงนี้มีบันไดด้วยเหรอระวังนะ เออ ตรงนั้นเป็นสระเด็กด้วยนะ ใช่ไหม โอ้โหสาดน้ำสาดน้ำป๊าป๊ารอน้องรันด้วยครับ รอน้องรันด้วยครับ เออ อ๋อเล่นบันไดชอบเล่นบันไดความใฝ่ฝันของรันเลยใช่ไหมบันไดเนี่ยฮะ ไปไหนครับน้องรันจะไปไหนครับน้องรันจะไปไหน โอ้โห
กระโดดระวังลื่นหัวแตกนะลูกโดดไม่ได้
โดดไม่ได้ครับแม่จับมือ เดี๋ยวหัวฟาดบันไดลูก
ค่อยๆลงครับ
ตึง ไปเล่นสระเด็กไหมตรงนู้นนะมีสระเด็กด้วยนะสระเห็ด ไปโกโก้
เกรงใจบันไดอยู่ไม่ไป
โอ้พี่ลีรอคุณแม่กันค่ะแป๊บนึงคุณแม่ถ่ายก่อน เดี๋ยวค่อยลงมายิ้มหวาน1 2 3แป๊บนึงนะคะคุณแม่ตั้งกล้องก่อนนะ ยิ้มหวานค่ะ มาค่ะ มาเลยวู้ ตูม ไปหลบในเห็ดแล้วไปหลบในเห็ด <laughs> ฝนตกค่ะเข้าไปหลบใต้เห็ดก่อนนะฝนตกฝนตก ฝนตกค่ะหลบใต้เห็ดก่อน หลานเจ้บอกว่าฝนตกหลบใต้เห็ดไหม โอ้โห <laughs> ไปเดี๋ยวพี่อลินไปเดินเล่นดูรอบๆรีสอร์ทกันดีกว่า
มีจิ้งจกด้วยนะคะเยอะด้วย
นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อุ้ยนี่ไงสนามเด็กเล่น
มีจิ้งจกไง
แต่ว่าฝนตกวันนี้จะแฉะๆนิดนึงเนาะ เจ้มีไดโนเสาร์ด้วยเจ้มาดูแล้ว โหคือเราเล่นน้ำเสร็จเราก็ใส่ชุดนอนเลยนะคะ ไปเข้าไปเลยยืนตรงกลางไดโนเสาร์นะ2 3อีกรูปหนึ่ง ตึงโพสท่าค่ะ เราพักอยู่ชั้นหนึ่งนะคะที่เป็นลงสระน้ำได้เลยโพสท่าค่ะ1 2เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรนกไปดูค่ะ ได้ข่าวว่าหลานไปแล้วนะเจ๊ระวังล้มค่ะโอ้โหดูท่าวิ่ง ท่าวิ่งได้ข่าวว่าหลานมาดูนกอยู่อ่ะ
ระวังอะไรนะ
ระวังล้มอ่ะไอติมค่ะแล้วถือแล้ว มาม่าอุตส่าห์ซื้อมาให้จับ
หนูใส่กางเกงขา
นกแบบร้องดังมากอ่ะ เนอะ ทำไมนกร้องดังจัง ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในกรงนกกันเลย เข้าไปในกรงไหมหรือว่าดูแค่ข้างนอก ดูก่อน
เข้าไป
อุ้ยเขาไม่ให้เข้าค่ะดูได้แต่ข้างนอกนะ โอ้โหอากาศดีมากอากาศเย็นมากเลยตอนนี้ที่เขาใหญ่อะโอ้ นกซันคอนัวค่ะนี่ไง
ตกใจอ่ะ สวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดี
เราตามหลานไปสงสัยหลานไปสนามเด็กเล่นแล้วเราไปดูกันปะ
วิว
โอ้โห โอ้โห นี่ <laughs> อ้าวแล้วพี่อลินไปไหนแล้วอะ พี่อลินไปไหนอะ อยู่ไหนอะเฮ้ยพี่อลินอยู่นี่ เฮ้ยขึ้นไปตอนไหนเนี่ยอ๋อแม่พูดเล่นนะคะคือ มีผู้ใหญ่จูงขึ้นไปนะคะ ทีนี้ตอนลงเดี๋ยวแม่ขึ้นไปรับถ่ายรูปค่ะ1 2 3โพส ยิ้มหวาน
ขาสั้น
ตอนนี้อยู่ที่สูงเลยค่ะดูนะคะ
วิวสวยมาก
เดี๋ยวให้ดูวิวค่ะ คือแบบ
เนี่ยสองคนแม่ลูกอะ
เฮ้ยมันสูงมากอะ1 2 3
ก็คือกระโดดลงไปได้
เจ๊หันมาเร็วเจ๊
กระโดดลงไปได้เลยนะคะ
1 2 3ด้านนี้บ้างเป็นบันไดเจ๊ คือมันสูงมากนี่ไง พี่อลินเล่นเกมดังใช่ไหมคะอารันกับป๊าป๊ามานอนพักตรงนี้
ไม่มาดูที่ห้องผม ไม่มานี่มานี่